ส่วนในช่วง Trend Tips Talk โดยคุณออมสุภนิดาวันนี้คุณออมจะพาไปดูผลสำรวจจาก The Wall Street Journal นะครับในเขาสำรวจเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่าการแข่งขันเพื่อที่จะชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับระหว่างคามาลา แฮร์ริสนะครับและโดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้ความนิยมของทั้งคู่เนี่ยสูสีกันมาก โอกาสที่จะพลิกเนี่ยมีได้ตลอดเวลาตามสถานการณ์ตามสถานการณ์นะครับจะเป็นอย่างไรติดตามได้ติดตามได้กับคุณออมสุภนิดาครับ
อีกไม่ถึงร้อยวันแล้วนะคะ ก็จะเป็นวันเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐการแข่งขันชิงตำแหน่งเก้าอี้นี้เนี่ยก็มีเรื่องระอุมาให้ติดตามกันไม่เว้นแต่ละวันค่ะ ล่าสุดมีสถิติที่น่าสนใจออกมาเกี่ยวกับความนิยมของทั้งสองท่านนี้ผลเป็นยังไงจะเหมือนกับที่คุณรู้สึกอยู่หรือเปล่า วันนี้ Trend Tips Talk จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ผลสำรวจเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาของ Wall Street Journal ระบุว่าการแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐระหว่างคุณคามาลาแฮร์ริสและคุณโดนัลด์ทรัมป์นั้นสูสีกันมาก ๆ โดยบ่งชี้ให้เห็นว่าผู้สนับสนุนแฮร์ริสเพิ่มขึ้นในกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ไม่ใช่คนผิวขาว และสมาชิกพรรคเดโมแครตมีความกระตือรือร้นเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญกับการรณรงค์หาเสียงของแฮร์ริสค่ะ ถ้าเราเทียบกันดีๆนะคะ มาแข่งขันแบบตัวต่อตัวเลยเนี่ยทรัมป์ยังคงมีคะแนนนำเล็กน้อย โดยได้รับคะแนนโหวตที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับแฮร์ริสที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ทุกการสำรวจก็ย่อมมีค่าความผิดพลาดที่ต้องยั้งยั้งไว้นิดหน่อยนะคะ กรณีนี้เนี่ยค่าความผิดพลาดของการสำรวจของ Wall Street Journal เกี่ยวกับตัวเลขนี้อยู่ที่บวกลบ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ ขณะที่ก่อนหน้านี้ทรัมป์มีคะแนนนำประธานาธิบดีโจไบเดนอยู่ที่ หก จุดหรือ หกเปอร์เซ็นต์ก่อนที่ไบเดนจะถอนตัวจากการแข่งขัน และเปลี่ยนมาสนับสนุนคุณแฮร์ริสแทน แต่แต่แต่เมื่อมีผู้สมัครอิสระจากพรรคการเมืองอื่นๆ เพิ่มเข้ามาในการสำรวจอย่างเช่นคุณโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดีจูเนียร์ในการสำรวจนั้นภาพรวมเนี่ยนะคะ ตัวเลขก็เปลี่ยนไปค่ะ คุณแฮร์ริสกลับได้รับการสนับสนุน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของทรัมป์เรื่องนี้ก็เป็นไปได้ว่าพอมีตัวละครเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะ คนที่เคยเลือกทรัมป์และแฮร์ริสบางส่วนก็เทมาที่คนใหม่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์แต่เทมาจากทรัมป์มากกว่านั่นเองค่ะทำให้แฮร์ริสดูมีความนิยมสูงสุดไปซะงั้น ในขณะที่ผู้ตอบแบบสอบถาม ห้าเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกใครดี เรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปแบบห้ามละสายตานะคะ เพราะตัวเลขสูสีกันมากๆเลย มีโอกาสพลิกได้ตลอดเวลาตามสถานการณ์ ส่วนสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในเดือนสิงหาคมนี้ก็คือการประชุม Democratic National Convention หรือการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตที่จะมีการประกาศชื่อของคุณแฮร์ริสในฐานะตัวแทนพรรคอย่างเป็นทางการพร้อม running mate อีกคนนะคะ หรือว่าแคนดิเดตรองประธานาธิบดีอีกหนึ่งคน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีช่วงเดือนกันยายนนะคะ จะมีการดีเบตระหว่างสองพรรคเกิดขึ้น แล้วมาเกาะติดการเลือกตั้ง ยู เอส ไปพร้อมๆกันกับ NBT Connext ค่ะ